ทุกคนมาเปิดโลกโหราศาสตร์กันเถอะค่ะ อยากรู้ไหมว่าชีวิตประจำวันของทุกคนมีอะไรแฝงอยู่บ้างทางด้านโหราศาสตร์เกี่ยวกับดวงดาว รถคันนี้เป็นดาวอะไร เครื่องบินลำนี้เป็นดาวอะไรกันนะ แล้วตามกระท้อนนี่ล่ะมีดวงดาวอะไรแฝงอยู่บ้าง เมฆหมอกที่อยู่บนภูเขานั้นเป็นดาวอะไรกันเอ่ยนะคะ ครูดาวก็จะมาเฉลยให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านความรู้ที่ครูดาวมีในชีวิตประจำวันของทุกท่านได้เรียนรู้กันไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งตัว และยังมีครูดาวการละครด้วยนะ ครูดาวจะนำพาทุกท่านไปตกหลุมรักตัวละครของครูทุกตัวเลย ยังมีไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของครูด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินร้านอาหารต่างๆ ก็มีดวงดาวแฝงอยู่ด้วยนะคะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ทุกคนไปเที่ยว แม้กระทั่งที่ครูไปเที่ยวมาด้วย ก็จะมีดวงดาวแฝงอยู่ด้วย ในชีวิตประจำวันของทุกคนมีดวงดาวแฝงอยู่ แต่ทุกคนไม่รู้ใช่ไหม งั้น เร่เข้ามาครูดาวจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ทางด้านโหราศาสตร์ดวงดาวที่แฝงอยู่และนำพาในเรื่องราวปรัชญาการดำเนินชีวิตข้อคิดสติเตือนใจต่างๆมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ครูดาวก็จะมีความเป็นครูดาวและมีความเป็น Cool Dao ด้วยนะคะ ฝากทุกท่านมาติดตาม Cool Dao ทุกช่องทางของครูกันด้วยนะ มาติดตามกันเยอะๆนะคะ